การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 นายสมรัตชัย ปุริมาโน โรงเรียนบ้านโป่งไฮ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง และปฏิบัติตนตามกฎหมาย มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถืออย่างเคร่งครัด เช่น การถวายเทียนจำนำพรรษา และข้าพเจ้ามีการสนับสนุนจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และข้าพเจ้าให้การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมวันเกษียณอายุราชการ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าสร้างความเสมอภาคความเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่ส่งผลต่อทักษะของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมการจัดพาน และกิจกรรมการตีกลอง พร้อมทั้งฝึกฝนและส่งนักเรียนเข้าร่วมการเล่านิทานภาษาอังกฤษ
พรชวี เสือบูสี Now I am a student in ประถมศึกษา 5 at บ้านโปร่งไฮ
และทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูแกนนำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย อบรมเกี่ยวกับการประเมินผลและวัดผลทางการศึกษา มีการประชุม PLC เพื่อเป็นพิธีกรในงานเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอแม่อาย ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าใช้แผนการจัดประสบการณ์ของสมเด็จพระเทพ มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ป้ายนิเทศการเรียนรู้ และมีการจัดทำมุมต่างๆ ที่เด็กสนใจ ข้าพเจ้าจัดประสบการณ์โดยการนำเอาการละเล่นไทยมาบูรณาการในกิจกรรมกลางแจ้ง และมีกิจกรรมการฝึกสมาธิก่อนเรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดประสบการณ์โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามความสนใจของผู้เรียน และมีกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะในชีวิตประจำวัน เช่นการกวาดห้องเรียน และข้าพเจ้าส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาการบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นการพัฒนาตนเอง และเป็นการเพิ่มทักษะเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาองค์กร 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ร่วมทำงานเป็นทีมกับครูโรงเรียนบ้านโป่งไฮในกิจกรรมต่างๆ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้านำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนทักษะทางนาฏศิลป์ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านครับ